KONDOSAN.
ลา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 
ลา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  เค้กแสนสวยของฉัน
ว้ายอุ้ยนายเป็นไรไหมหมาป่า
โอ้เค้กฉัน อุ๊บโอ้ยโชคดีที่รับได้นะเกือบจะทำเค้กแสนสวยตกไปแล้วสิ <laughs> โอ้ยอืม
ขอโทษนะหมาป่า
อืมเธอไปทำอะไรตรงนั้นล่ะ
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ฉันก็เลยนั่งทำการ์ดให้คนที่รักไง
อืมดูเหมือนเธอมีเยอะเลยนี่
แน่นอนแม่ของฉันพี่น้องฉันเพื่อนฉันฉันต้องทำการ์ดหลายใบเลยล่ะแล้วนายล่ะ ทำไหม
ฉันก็กำลังจะกินเค้กที่น่ารักและแสนสวยนี่ไงล่ะ
อืมแล้วเค้กนั่นมันมาจากไหนอ่ะ
แม่ของเธอเป็นคนให้ฉันเธอมอบมันสำหรับวันวาเลนไทน์น่ะ
นายควรจะหาของให้เธอบ้างอ่ะว่าไหม
ฉันจะให้อะไรล่ะฮะอืมเสื้อเก่าเหรอไม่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 เออฉันมีหมอนเน่าอยู่ใบหนึ่งฉันซักมันเมื่อเดือนก่อนแม่คงไม่ได้เหมือนกันสิ
มากับฉันและทำการ์ดด้วยกันเถอะนะ
ให้แม่เธอเหรอ
ให้คนที่รักทั้งหมดไง
อืมงั้นก็ได้นะไม่มีปัญหาแต่ฉันขอวางเค้กตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ
เร็วเข้าปากกา marker พร้อมแล้ว ฮ่า
ลาลาลา ใบนี้สำหรับคุณช้างเขาให้ฉันใช้สาดน้ำสัปดาห์ก่อน
ฮ่า
และใบนี้ก็สำหรับคุณนายแม่ไก่ สำหรับไข่ที่แสนอัศจรรย์ <laughs>
อ๋อ
และใบนี้สำหรับคุณตำรวจสิงโตเขาช่วยหานาฬิกาที่หายไปของฉันด้วย
ฮะ อ๋อ
งอยศิลปิน ฉันมาช่วยเธอส่งการ์ดแล้วล่ะนะ
ฮะสวัสดีคุณช้างขอบคุณมากค่ะ มันคงยากมากถ้าจะให้ฉันแจกจ่ายมันทั้งหมดด้วยตัวเองนี่ค่ะคุณไปหยิบมันที่ใต้ต้นไม้เลยเราจะส่งที่เหลือเมื่อมันเสร็จแล้ว
เร็วเข้าศิลปินเรายังต้องทำอีกเยอะนะเธอต้องช่วยฉันทำการ์ดด้วยนะ
ส่งปากกาสีชมพูมาทีสิ
เออขออีกนาทีหนึ่งนะฉันเกือบเสร็จแล้วนี่อ่าฉันคืนให้เธอฉันเพิ่งนึกออกว่าฉันลืมระบายบางอย่าง
ทาลาลา
การ์ดของฉันพร้อมแล้วล่ะ แหมเธอวาดสวยจังเลยศิลปิน
ส่วนนายก็สีสันสวยมาก สิ่งที่สำคัญก็คือจดจำคนที่เรารักเอาไว้
โอ้โอ้พระเจ้าช่วยอยู่ที่ไหนอยู่ไหน
อะไรเหรออะไรอยู่ที่ไหน
ช่วยด้วยเค้กที่แสนเลิศเลอและสุดอร่อยเค้กไม่อยู่แล้วล่ะศิลปินหนอ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ อืม ฉันว่าฉันว่าฉันรู้ว่ามันอยู่ไหนอ่ะ
เออที่ไหนล่ะบอกมาสิเธอกินไปแล้วเหรอ
โอ้หมาป่าเราอยู่ด้วยกันมาทั้งวันนะฉันจะกินได้ยังไงคุณช้างคงคิดว่ามันเป็นของขวัญและอาจจะเอาไปด้วยโดยไม่ได้ตั้งใจ
เออเออคุณช้างเจ้าเล่ห์ตัวนั้นฉันว่าเขากินมันไปแน่ๆ
ตอนที่เราไปส่งของขวัญเราจะถามทุกคนเลยไปหาคุณช้างกันก่อน สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะคุณช้าง
ฉันทำนี่ให้นายด้วยคุณช้าง อ่ะ
โอ้หมาป่าน่าประหลาดใจมาก ขอบใจจริงๆเลยนะ
นายกินเค้กของฉันไปเหรอ
เค้กเหรอ ไม่ฉันเปล่านะ อืม ฉันคิดว่ามันเป็นของขวัญ และให้มันกับ สิงโตละมั้ง
ฮะ
สิงโตเหรอฮ่าฉันต้องไปหาเขาแล้ว
หรืออาจจะม้าลาย
ม้าลายเหรอ
หรืออาจจะเป็นคุณเม่น
โอ้โห
ไม่เอานะนายจำไม่ได้เลยเหรอ
ขอโทษนะฉันจำไม่ได้เลย
เค้กเค้กแสนสวยของฉัน
ไม่ร้องนะหมาป่าเราจะหาเค้กนาย อย่าเศร้าไปเลยนะนะโอเคไหม สุขสันต์วันวาเลนไทน์คุณม้าลาย เราทำนี่ให้คุณ
นายเห็นเค้กของฉันไหม
สุขสันต์วันวาเลนไทน์คุณแม่ไก่ เราทำนี่ให้คุณ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์แม่ไก่ เธอเห็นเค้กของฉันไหม
สุขสันต์วันวาเลนไทน์จ้ากระรอก อันนี้ของเธอ
เธอกินเค้กของฉันหรือเปล่า
อะฮะ เราไปมาทั่วทั้งไร่แล้ว ทุกคนมีความสุขมากเลย
เขามีความสุขที่เจอเราก็จริงอะแต่ฉันยังหาเค้กฉันไม่เจอเลย
ฮะ
หมาป่าฝืนทำเป็นยิ้ม แต่ลึกลงไปข้างในเขาเสียใจ เพราะยังหาเค้กไม่เจอ ในตอนนั้นเองคุณช้างก็เดินมาพร้อมกับตะกร้าในมือ
สวัสดีอีกครั้ง หมาป่าฉันเจอเค้กนายแล้ว
เค้กแสนอร่อยของฉัน yippee ส่งมันมาให้ฉันสิ
ไม่ไม่นายเข้าใจผิด ฉันจำได้ว่าฉันส่งมันให้ใคร ฉันส่งให้ลิงไป และเขากับพี่น้องเขากินหมดแล้ว
ไม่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 
โอ้
ไม่
โอ้โอ้ อย่าเศร้าไป ทุกคนส่งของขวัญให้นาย ไข่จากแม่ไก่ นมจากวัว ถั่วจากกระรอก และเซอร์ไพรส์จากฉัน สุขสันต์วันวาเลนไทน์หมาป่า
เค้กก้อนใหญ่กับอาหารอีกเพียบเลย yippee สุขสันต์วันวาเลนไทน์
เบาๆหมาป่า เดี๋ยวนายก็หกล้ม
เย้ยอ่ะอ่ะเย้ย
อุ้ย
ปึ๊บรับได้ไม่ต้องกลัวไปฉันรับได้เห็นไหม
ตกใจหมดเลย
หัวใจเกือบหยุดเต้นเลย